ทำไมไม่สบตาพี่ Yaya ล่ะลูก อ๋อพี่ Yaya สวยไหมลูก
สวยค่ะ
สวยค่ะ
น้องพูดไม่ค่อยเต็มปากเต็มคำเท่าไหร่เลยนะลูกนะ เกรงใจใช่ไหม
เด็กเขาไม่โกหกค่ะพี่ Nadech
อ่ะให้
ครับผม
กอดให้กอด
ชอบไหมคะชอบไหม ชอบไหมคะ
อ๋อ
ไหน กอด
ชื่ออะไรครับ
ชื่อมิ้น
น้องมิ้นเหรอคะน้องมิ้นอายุเท่าไหร่คะ
คุณแม่มีกล้องไหม
ขวบ
6 ขวบแล้วลูกเรียนอยู่ปไหนคะ
ป.1
ป.1 หนูชอบทำอะไรคะ
พี่อยากให้ขึ้นไปนั่งยองๆบนเก้าอี้ได้ไหมคะแถวหลังไม่เห็น
นั่งไหมลูกนั่งไหม
อ๋อ ถ่ายรูปคู่นะคะนั่งคู่กันกับพี่ Nadech พี่ Yaya คุณแม่นั่งด้วยไหมคะคุณแม่ด้วยค่ะคุณแม่ด้วยนะคะ
ได้โอเค คุณแม่ด้วยครับ งั้น
นี่ค่ะพร้อมกับภาพที่เขาประมูลไปได้นะคะมีใจเป็นกุศลจริงๆ 35,000 บาทดิฉันเดินไปตรงไหนก็กลัวบังเขาจังเลย โอ้พี่ Nadech อุ้มนะคะ นี่ค่ะ ประมูลไปแล้วนะคะ 35,000 บาทเรายังเหลือภาพอีกหนึ่งภาพนะคะ Yaya ในสายตาของ Nadech ยังเหลืออีกหนึ่งภาพ เดี๋ยวเราจะได้ทราบกันว่าใครจะได้เป็นผู้โชคดีนะคะ พี่ Nadech ทำตามสัญญาเลยค่ะหอมแก้มน้องนะคะสองข้าง อะไรนะคะพี่ Nadech ว่าไงนะลูก
บอกว่าขออนุญาตหอมแก้มได้ไหมคะ
อนุญาตไหมคะ
ค่ะ
อ่ะหอมคนละข้างเดี๋ยวกล้องให้คุณแม่ถ่ายไว้เลยค่ะ โอ้น่ารักมากน้องเจตรงนั้นบอกกล้องนี้ด้วยค่ะกล้องนี้ด้วยค่ะไม่ได้ประมูลแต่อยากได้ภาพพี่ Nadech กับพี่ Yaya หอมน้องนะคะ ค่ะแล้วเดี๋ยวพี่ Nadech กับพี่ Yaya ก็จะเซ็นนะคะเหตุการณ์อย่างนี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะเพียงแต่คุณเดินไปที่ตู้ ATM แล้วกดเงินมาประมูลค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะ โอ้ยมันซาบซึ้งมากๆเลยน่ารักมากๆเลยนะคะ ทางนี้จ้ะแม่จ้าจ้ากลัวมากเลยค่ะ นี่ค่ะโอ้ยตายเขินมากข้าวเย็นไม่กินแล้วค่ะแม่บอกว่าตังหมดแล้วลูก เอามาประมูลหมดแล้วลูก ค่ะ ถ่ายคู่กับคุณแม่ด้วยไหมคะคุณแม่ ให้คุณแม่ด้วย พี่ คุณให้คุณแม่ด้วยแม่ถ่ายด้วยนะคะค่ะนี่ฮะบรรยากาศอบอุ่นมากนะคะกว่า10 นาที คุณจะได้สัมผัสโมเมนต์นี้แบบเรานะคะ น่ารักมาก ค่ะขอบคุณมากอ่ะเดี๋ยวให้เซ็นรูปนะคะพี่ Nadech พี่ Yaya เซ็นรูปนะคะ ชื่อน้องอะไรคะลูก น้องบอกว่าจากไปห้องน้ำมากค่ะหนูตื่นเต้น Nadech อยู่ตรงหน้า Yaya อยู่ข้างๆโอ้ยลมจะใส่นะคะค่ะเอาอยากให้พี่ Nadech พี่ Yaya เซ็นให้ใครคะ
มิน
เซ็นให้น้องมิ้นค่ะให้พี่ Nadech พี่ Yaya เซ็นให้น้องมิ้นนะคะต้องบอกว่าเป็นครอบครัวเทวดานะแม่กับลูกน่ารักมากเลยใจบุญนะคะแล้วก็ประมูลภาพนี้ไปนะคะเพื่อเงินนี้จะได้ไปช่วยเด็กที่ด้อยโอกาสในถิ่นทุรกันดารใน ของทางด้านมูลนิธินะคะราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะเด็กๆในถิ่นทุร